เคค่ะอาถามความสัมพันธ์ตอนนี้หน่อยค่ะหลายๆคนจับตามองจากคู่ของเรามากขึ้นรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้คุยกันมากขึ้นค่ะสนิทกันมากขึ้น
อืม
เห็นมีข่าวว่าพี่
ไม่จริงค่ะ <laughs> ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก
แสดงว่ารู้เลยใช่ปะ
แบบมีมาว่าแบบแท็กซุก
เออ
แฟนฝรั่งหรือแบบ
แฟนฝรั่ง
ใช่
เรียกว่าเมียเลยอะไรอย่างเงี้ยได้ยินเออ
ซุกเมียฝรั่ง วันนั้นอ่านแฉแต่เช้าเองก็ข่าวว่าแต่ใครซุกเมียฝรั่งว้าแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
เออเรา
คือ อันนี้ไม่จริงแน่ๆเพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีค่ะ <laughs> เขาก็คือยังคุยกันขำๆเขาบอกว่าดีนะที่เธอรู้ว่าฉันนะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
เออ
<laughs> ก็เลยถ้า
ตอนแรกตกใจไหมพี่หอมที่เห็นข่าว
เออตกใจไหม
ตกใจแต่ไม่มากเพราะรู้ว่าไม่น่าใช่อยู่แล้วอะค่ะ
อืม
หรือว่ามีค่ะเอ๊ะหรือว่าฝรั่งพูดไทยได้อันนี้คืออีกเรื่อง
ฝรั่งพูดไทยได้หรือเปล่า
ลูกครึ่งหรือเปล่า
ไม่มีอันนี้ที่เขาบอกเรา
อืม
ค่ะ
เราไม่ได้มีตามสืบเสาะหาแบบอะไรงี้ไหมเช็ค
ไม่เช็คเนาะ
ไม่ได้สืบอะไรอะค่ะคือตอนนี้ ก็อยู่ด้วยกันแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ไม่อยู่ด้วยกัน <laughs> คือ คบกันแล้วก็คือเขาก็แสดงความมั่นใจมากขึ้นคือเรารู้หมดว่าตารางเขาทำอะไรอยู่ไหนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าทำงานอยู่วงการเดียวกัน
อืม
ใช่มันเช็คได้
อ๋อ
แต่เหมือนพี่แทเขาแบบบอกว่ายังไม่อยากใช้คำว่าแฟนอะไรอย่างเงี้ยส่วน
ค่ะ
อืม
ตัวเราซีเรียสไหมเรา
ไม่ซีเรียสคือคำว่าแฟนเนี่ยหอมใช้คนเดียวนะคะอันนี้หอมต้องบอกก่อนนะคะเพราะว่าหอมขี้เกียจคิดคำว่ามันศึกษากันมันอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้คำว่าแฟนแล้วคือแบบตรงๆดีค่ะแถวบ้านเรียกแฟน เป็นคนบ้านนอกบ้านนาค่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแฟนก็เลยใช้คำว่าแฟนมันก็ประหยัดพื้นที่ในการตอบสัมภาษณ์ดี
แต่เขาไม่ใช้ไงเรา
ค่ะ
รู้สึกแบบนอยหรือว่าเออน้อยใจอะไร
ไม่น้อยใจอะไรอย่างงี้
เสีย
ให้
อย่างเงี้ย
เซลล์ไหม
เกียรติเรา
ไหม
คะ
ไหมอะไรอย่างงี้
เออ
ต้องน้อยใจหรือเปล่าอ่ะตอนเราเริ่มคิดแล้วอ่ะไม่อ่ะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะเพราะว่าไอ้คำว่าแฟนหรือว่าการเปิดตัวอะไรส่วนใหญ่มันก็มาจากหอมก่อนอยู่แล้วเงี้ยค่ะ
อืมได้มีการคุยกันก่อนไหมคะว่าถ้าไปให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยแท็กจะพูดอย่างนี้มาบอกกับเรา
คิดยังไง
ไม่ก็คือพูดความจริงอย่าโกหก
ก่อน อืม
เพราะว่า หอมอยากใช้ชีวิตที่ชีวิตส่วนตัวของเราครึ่งหนึ่งวงการบันเทิงครึ่งหนึ่งหอมจะไม่เทชีวิตทั้งหมดให้กับวงการบันเทิงในการสร้างภาพว่า เราต้องเป็นภาพแบบนั้นแบบนี้นะ
อืม
วันนี้เราเป็นยังไง ทุกคนต้องรับรู้แบบนั้นเพราะหอมขี้เกียจปั้นแต่งเวลาออกไปข้างนอกบางทีหอมเป็นผู้หญิงธรรมดาคนนึงหอมอยากจับมือแฟนค่ะ
อืม
หอมไม่อยากตอบคำถามมาว่าเป็นพี่น้องกันจับมือกันทำไมกอดคอกันทำไมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่าแฟนฉะนั้นวิถีชีวิตของคนเป็นแฟนกันเขาทำยังไงหอมทำอย่างนั้นนะคะ
อืม
อยากใช้ชีวิตสบายๆ
ค่ะเห็นก่อนหน้านี้พี่แท็กเขามีเรื่องเครียดๆหลายอย่างตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะก็ เคลียร์ปัญหาชีวิตของตัวเองได้ในระดับ ที่ค่อนข้างดี
มีมาปรึกษาเราหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
เขาจะเป็นคนติดๆนะคะเวลามีปัญหาก็คือจะแบบแยกตัว
อืม
เหมือนกับไปเคลียร์ปัญหาชีวิตของตัวเองก่อนอะไรเงี้ยพอเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมา
เราได้ให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
อืม
ก็บอกให้เขาแบบ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะให้เวลาคือณตอนนี้ปัญหานี้มันยังแก้ไม่ได้หรอกแต่ให้เวลาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวปัญหามันจะคลี่คลายเองหอมเชื่อว่าทุกปัญหามันแก้ได้
พี่หอมครับพอดีมันมีกระแสว่าคุณพ่อฝั่งของพี่แท็กปลื้มเรา
หอมไปเจอแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรติดขัดอะไรเงี้ยแล้วก็ หอมว่ามันเพิ่งรู้จักกันหอมก็ยังไม่อยากให้ดึงผู้ใหญ่มาหยุดกระแสว่าคุณพ่อหรือคุณแม่ไม่ปลื้มอะไรเงี้ยค่ะเรายังไม่ได้รู้จักกันมากขนาดนั้น
แต่เท่าที่เจอเป็นไงบ้างคะ
แต่ท่านให้ไฟเขียวไหมคะ
เท่าที่คุยคุณพ่อน่ารักคือคุณพ่อเขาเป็นวัยรุ่น แล้วแท็กก็มีคุยกับคุณพ่อบ้างแล้วว่าตอนนี้คบอยู่กับหอมนะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าหอมเพิ่งเจอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองค่ะ
อืม
เป็นไงตอนเจอแบบมีเกรงหรือว่าเราต้อง
ไม่ วัยเดียวกัน <laughs> ไม่เก่งค่ะหอมเข้าผู้ใหญ่ได้ก็คือเป็นคนตรงๆอะค่ะก็ แล้วก็มีสัมมาคารวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อเขาน่ารักด้วยเบื้องต้นส่วนหนึ่ง
อย่างนี้ทางพี่แท็กมีมาพบกับทางบ้านเราบ้างหรือเปล่า
เจอแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
เขาไม่ใช่คนที่กลัวอะไรอยู่แล้วค่ะเจอแล้วคุณแม่หอมจะแบบวัยรุ่นสบายๆเขาก็จะอู้คำเมืองกัน
เออ
เจอกันกอดหอมแม่ก็ happy
มีลูกชายอีกคนอย่างนี้เหรอ
ใช่แม่ก็ happy ในหุ่นล่ำๆของแท็กเหมือนกัน
เออ
<laughs> คือเป็นบ้านที่แบบสนุกอยู่แล้วอะค่ะไม่ค่อยซีเรียสแล้วคือเราทั้งคู่เนี่ย โตแล้ว
อืม
มันก็อยู่ในวัยที่สามารถจัดการชีวิตของตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืมพี่หอมคะเหมือนก่อนหน้านี้แบบพี่แท็กเขาก็มีแบบภาพเป็นแบบหนุ่มแบดบอยอะไรเงี้ยสำหรับเราแบบเรามีกังวลหรือว่าเรา
ค่ะ
เรากลัวไหมคะ
ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
หอมกลัวทุกคนที่เข้ามาแล้วจะเจ้าชู้อะค่ะทีนี้หอมไม่รู้เลยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยถ้าไม่ใช่แท็กคนที่เข้ามาคนใหม่จะเจ้าชู้หรือเปล่าเราไม่รู้เลยแต่กับแท็กเบื้องต้นหอมยังรู้นิสัยยังรู้จังหวะการใช้ชีวิต
อืม อืม
ยังรู้ว่าเขาจะไปซ้ายไปขวา
อืม
มันเช็คได้เบื้องต้น ฉะนั้นวันนี้ถ้าอยู่แล้วสบายใจคบกันหอมก็จะยังอยู่แต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วเราไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยหอมว่าถึงวันนั้นเราคงตัดสินใจแยกกันเองนะคะ
ตรงนี้มัน
ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติไม่ได้กำหนดว่าอนาคตต้องเป็นคนของกันและกันต้องแต่งงานกันนะอะไรเงี้ยค่ะ
ตรงนี้มันเคยทำให้เรามีปัญหากันไหมคะ
หมายถึงความเจ้าชู้เขาใช่ไหมคะตอนนี้ยังไม่มีค่ะ คือเขาก็รู้ตัวเองเบื้องต้นว่าภาพลักษณ์เป็นยังไง
อืม
ในอดีตอะไรเงี้ยเขาก็ ใช้ชีวิตโดยการที่แสดงความมั่นใจค่อนข้างเยอะแท็ก FaceTime บ่อยมาก
อืม
ก็เลยรู้สึกแบบอุ่นใจนิดนึง
กลัวเป็นช่วงโปรโมชั่น
ช่วงโปรโมชั่นใช่ป่ะก็กังวลนะ
เออ
แต่คือถ้าเราไปคิดมากถึงอนาคตมันก็ไม่แฟร์สำหรับเขาไงเพราะว่าถ้าคนคนนึงตั้งใจว่าจะทำดีอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำแล้วมันดีไม่พอเขาจะเสียความรู้สึก
อืม
ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณทำดีคุณควรจะได้สิ่งดีๆตอบกลับไปค่ะ
พี่หอมขี้หึงไหมคะ
มากค่ะ
เคยมีแบบปีแตกอะไรอย่างงี้บ้างป่ะพี่แบบหึงมากๆเลย
moment แบบหึงไหม
ยังไม่มีคือเขายังไม่ทำอะไรให้หึงมีเหมือนกันแต่เป็นหึงเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ เมนกับแฟนคลับที่สวยกว่าไม่ได้นะ <laughs> คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาเมนกับแฟนคลับที่แบบ คือเวลาเขาอยู่เขาก็จะบอกกินไปเลยอ้วนก็ไม่เป็นไรแต่แฟนคลับที่เขามาเมนเนี่ยเอวอย่างนี้เลยใส่เสื้อเอวลอยแล้วเอวอย่างเงี้ยแบบเราก็รู้สึกนิดนึงแล้วบังเอิญว่าเขาจะพิมพ์หาแฟนคลับคำว่าน่ารักถ้าเป็นคนพิมพ์ผิดตลอดนะคะถ้าใครตาม IG ภาษาไทยก็จะผิดมากเขาก็พิมพ์จากกอไก่เป็นดอเด็ก
เออ
มันคือน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบหึงเล็กๆน้อยๆเรื่องใหญ่ๆไม่ค่อยหึงอะค่ะ
เออ
จะหึงเล็กๆน้อยๆ
เตรียมตัวรับกับความเจ้าชู้ของเขายังไงบ้าง
ก็ บอกตัวเองว่ามันค่อยๆค่อยๆให้ทุกวันค่อยๆเติมไม่ให้เจอกันแล้วก็ใส่ร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆทีละนิดแต่ว่าเราก็บอกทุกคนนะว่าเราคบกันฉะนั้นถ้าผู้หญิงคนใหม่ที่เข้ามา คุณจะมีความผิดครึ่งหนึ่งเพราะคุณรู้อยู่แล้ว
เลิศ
ก็เข้าได้แต่คุณก็ต้องรับความผิดไปครึ่งหนึ่งผู้ชายครึ่งหนึ่งผู้หญิงครึ่งหนึ่งค่ะ
แต่ตอนนี้ความรักยัง happy เนาะไม่มีปัญหา
ยัง happy ไม่มีวอกแวกอะไรค่ะคือ ก็ระแวงกันเองเหมือนกันบางทีอยู่ด้วยกันเพราะมันเหมือนเสือพบสิงอะค่ะวันนี้จับโทรศัพท์ทำอะไรอะ พอจับโทรศัพท์ทีเราจับทีเขาก็ อยู่ด้วยกันอย่าจับโทรศัพท์สิ คือยังมีมุมระแวงกันเองอยู่อะค่ะอาจจะต้องให้เวลาอีกนิดนึงนะคะ
แล้วมีทะเลาะกันเรื่องโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยไหมครับแบบว่านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
มีแค่แบบเหน็บๆกันแต่ตลกตลกคือทำเป็นตลกอะ อยู่ด้วยกันอย่าจับโทรศัพท์ดีคือระแวงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ การกระทำโดยที่สัมผัสได้นะตอนนี้ยังไม่มีอะไรว่าคือทุกคนยังดีต่อกันก็อาจจะยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นอยู่